อายุโกภวะอภิวาทนาสี สัตติจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา
ไม่เป็นไรเขาจะขอ
นุภา เวนะพุทธรัตนัง
ดาราหน้ากล้อง มาหาเฮีย
ธัมมรัตนังสังฆรัต
โอ้ยพรเฮียเหรอคะ
นัง ตินังรัต
อ๋อ
นา
ขอเฮียมีสุขภาพแข็งแรง
นะจตุรา
แล้วก็รับเงินทอง
สีติสหัสธรรมาขันธานุภาเวนะปิตกังทยานุภาเวนะจิตสาวกานุ
เป็นผู้นำ ส่องแสงสว่างและคุณงามความดี บารมีที่ได้ทำอุทิศ
พอแล้ว
ภาเวนะสัพเพ
อย่าจ้องอย่างนี้ฉันไม่มี
สัพเพเต
โอ้ยไม่เป็นไรไม่
สัพเพเต
กลัว กลัวอะไรล่ะ
อันตราย
แม่เราไม่ต้องกลัว
สัพเพ
จะกลัวอะไร